ครับสวัสดี FC ทุกท่านแฟนคลับทุกๆคนครับผม ครับเข้ามา เช้าวันนี้มาติดตามสายด่วนจาก ปู่บ้านเซิมนะผู้ชมเนาะปู่บ้านเซิม นะครับมาติดตามกันกับหวยรัฐบาลไทยกันต่อนะผู้ชมเนาะ ของวันงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม 16 พฤศจิกายน นะครับผมพฤศจิกายน 2565 ปู่บ้านเซิม เซิมตัวนี้แม่นบ่ครับพี่น้อง FC ครับบ่แม่นก็ทักทวงกันมาเด้อพี่น้องเด้อ
เขียนบอกมาพร้อม
เขียนบอกมาด้วยครับผมให้เขียนถูกไหมเซิมนะครับผม เอาครับผมของ ปูสายด่วนนะครับผม สายด่วนจาก บ้านเซิมผู้ชมเนาะ ปูเพิ่นก็อยู่บ้านเซิมแอดบ่ได้ไปทายถ้ำ กะบ่เป็นหยังพี่น้องชมเอาแนวทางจากปูโทรมาแบบด่วนๆกันบ่ได้พี่น้องชมเนาะ เอาครับเข้ามาติดตามกันนะครับผมว่า ปูวัดเสื่อมจะให้ตัวใดกันนะครับ FC ครับผม ของงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผมปู่บ้านเสริมนะครับผม ปู่บ้านเสริมให้มางวดนี้นะครับผม ให้มา เป็นนั้นว่า วิ่งนะครับผม วิ่งบน ล่างกันไปเลยนะครับ วิ่งบนล่างกัน FC ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดนิโปให้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับต่อคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกำลังใจในการติดตามหาข่าวสารต่างๆมาฝาก FC กันนะครับผม ข่าวสารแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือ หวยรัฐบาลกันนะครับผม เอาครับผม เพื่อไม่มีการเสียเวลา มาดูกันต่อครับผม วิ่งบนล่าง8 เม็ดเดียวแขนๆพี่น้องชม เอา8เม็ดเดียวกันเด้อพี่น้อง FC ครับผม8เม็ดเดียวแขนๆกันนะครับปู่ให้วิ่ง8บนล่างกันเลยครับผม บนล่างกันเลยนะครับ นี่ครับผมบนล่างกันเลยนะฮะ หมึกกระชิบเบิดพี่น้องสีกระชิบเบิดเพราะสี เพราะว่า FC ไม่กดไลค์กดแชร์ให้ไม่มีเงินจะซื้อหมึกกันเลยพี่น้องชม มาดูกันต่อนะครับผมกับ จับคู่ที่นี่ปูจับคู่ให้ด้วยพี่น้อง FC ครับผม จับคู่ให้ตัวไหนกันนะครับมาดูมาตามกันเลยนะครับ มาตามกันนะครับ จับคู่นะครับผม จับคู่ นะครับผม จับคู่ก็มี8นะครับผม80นะครับผม82นะครับผม เห็นกันชัดเจนเมื่อพี่น้องสี่80 82นะครับผม80 82แล้วก็มา84ปูให้เน้น8นะครับผมส่วนมากจะเป็นล่างนะครับพี่น้อง ส่วนมากจะเน้นล่างกันเดี๋ยวอาจจะเน้นให้นะครับผม8 6ทั้งหมดจะมีอยู่6ตัวนะครับผม8 6มีอยู่5คู่ครับผม8 8นี้คือเบิ้ลนะครับพี่น้อง FC ครับผมนี่คือตัวเบิ้ลกันนะครับ มีนะครับผมจับคู่ วิ่งบนล่าง8เน้นล่างนะพี่น้องชมครับ เน้นล่าง นะครับผมเน้นล่างเด้อพี่น้อง FC ครับผมเน้นล่างกันไลเพราะว่าบนนั้น ของปูส่วนมากจะเข้าล่างตรงๆกันนะครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องซี่ว่า ปูบ้านเซิมนะครับพี่น้องปูบ้านเซิมให้เน้นตัวไหนกันนะครับผม ให้เน้นที่88ให้เน้นที่เบิ้ลกันครับผมงวดนี้ งวดนี้มีเบิ้ลว่างั้นปู่บอกว่า มั่นใจนะครับผม นะครับ นี่ครับ เบิ้ลกันในพี่น้องส้ม88นะครับ นี่ครับ FC ครับผม ก็ ครับผม เบิ้ล88กันด้วยพี่น้องที่ เน้นด้วยเน้นที่88กันนะพี่น้องชมครับผม ปู่บ้านเสริม ทีนี้ ปู่บอกว่าลงเบอร์โทรให้ด้วยไม่เป็นไรนะครับผมเผื่อว่า FC อยากจะติดต่อกับปู่ เพราะว่า ปู่ไม่ ว่านะพี่น้องชมเนาะปู่ให้ลงเบอร์โทรว่า FC ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับปู่ หรืออยากจะเป็น ค่ากาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาดูปู่บอกว่าลงเบอร์โทรไปเลยนะครับผม ลงเบอร์โทรก็ เบอร์โทรก็ของปู่ก็มี098นะครับผม098 618 93 72ครับผมนี่คือเบอร์โทรของปู่นะครับ FC แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผมปู่บ้านเสริม สายด่วนโทรมาด่วนๆนะครับผม ให้ FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผมกับ แนวทางรัฐบาล ของงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับ ปู่บ้านเสื่อมนะครับพี่น้อง FC ครับผม วิ่ง บนล่างนะครับวิ่งบนล่าง8เม็ดเดียวแข็งๆครับพี่น้อง8เม็ดเดียวแข็งๆนะพี่น้องเด้อ ให้เน้นล่างนะครับผมให้เน้นล่างนะครับ มาดูกันจับคู่ปู่ให้จับคู่ให้นะครับผม80 82 84 86นะครับผม88เน้นที่88ครับผมนี่ครับ FC ครับ อ่ะ จะติดต่อปู่ว่าช่วยค่ากาแฟ ช่วยค่า ธูปค่าเทียน แล้วแต่ FC จะพิจารณา นะครับผม เบอร์โทรติดต่อที่นี้ก็ได้ครับพี่น้อง FC ครับผมนี่ครับแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ นะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เผื่อว่า จะได้มีอะไรข่าวสารอะไรดีๆหรือจะได้แนวทางเด็ดๆหรือยังไงก็ เอาเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ในคลิปของ98พารวยกัน ต่อเนื่องกันผู้ชมเนาะกด กระดิ่งกดติดตามไว้ นะครับผม กดติดตามไว้ แอดจะติดต่อปู่เป็นประจำนะครับพี่น้อง ติดต่อในทางสายด่วนกันตลอดท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ FC ท้ายคลิปท้ายนี้ขอให้ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ให้ FC ท่องคาถานี้ไว้ นาชานิตินาชานิตินะครับผมนาชานิติมหาลาโภมหาลาโภนะครับสามจบนี่ก็คงจะ โชคหมานกันตลอดตลอดผู้ชมเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เงินไหลนองทองไหลมาสู่ FC ทุกท่านกระเป๋าตุงๆกันสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดอยากจะมีโชคมี ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวของรัฐบาล นะครับกับกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไปจัดกันได้เลยพี่ชมเนาะ ขอให้โชคหมานกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม